โอ้คันนี้ขึ้นเลยไหม เป็นทางที่ ข้างบนก็ได้ข้างบนก็ได้ปะ
สวัสดีครับวันนี้ <coughs> เราจะพาทัวร์รถ
ถีบดีขนาด
กรณีฉุกเฉินนะครับ เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินนี่คือทางออกประตูฉุกเฉิน
ถ่ายคอนเทนต์เรื่องอะไรวะเนี่ย
คอนเทนต์ไหมครับตอนนี้
ถ่ายรูปไหมนี่
เอารูปก่อนครับ 1 2โอเค ท่านทนายแป๊ก สาธิตในการเปิดให้หน่อย
เปิดแล้วยันปิดไม่ได้เปล่าอยู่ดี เปิดแล้วกลัวปิดไม่ได้
ปิดง่ายจะตาย เอานี่ถือเปิดได้ดู นี่ครับการเปิด อันแรก เปิดอันนี้ก่อน แล้วก็ดึง
ดึง
ออกไปนะครับ
ทีนี้ก็โดดครับผม
ทีนี้เราก็เปิดได้แล้ว ทีนี้เราจะปิด
และทีนี้ก็โดด
เราดึงเข้ามาเลยแรงๆเลยตึ้มเดียวเลยนะ จบเลยนี่ออกแล้ว ร้อย
ต่อไป
ไป ถังดับเพลิงเป็นไงพร้อมใช้งานตลอดเวลาไหม
ใช้งานครับผม
การใช้ทำยังไง
การใช้ก็ดึงสลักออกตัวนี้ออกนะครับดึงสลักเราต้องดูเกด้วยนะครับผมว่ามันอยู่ใน แรงดันที่สามารถใช้งานได้ไหม เวลาจะใช้นะครับก็ต้องดึงสลักมันออกมันจะมีสลักนะครับผม
สลัก
แล้วก็ยกสายนี้มันขึ้นมาแล้วก็เดไปที่ตรงมันมีไฟ
อะไรนะเด
ใช่
โอเคครับผมจุดต่อไป ไปดู
ข้างในห่อนแต่ว่า
เข็มขัดนิรภัยนี่ขาดไหมมีขาดสักเส้นไหม
เดี๋ยวต้องไปถ่ายข้างหน้าดิโอ้
โอ้ย ไม่ใช่มุกนะครับเจ็บจริง
เข็มขัดนิรภัยต้องใส่ได้แก๊ป
ใส่ได้แก๊ป
ต้องลองปึ๊บ
ต้องลองนะครับ
เวลาใส่เข็มขัดนิรภัยนะครับเราต้องใส่ แบบนี้นะครับแบบนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันหลวมเวลาเราไปมันจะตึกอย่างนี้นะครับเพราะว่ารถมันใช้ความเร็วนะครับเราต้องดึงเข้ามา ดึงให้มันรัดไปเลยครับผมนี่ออกไม่ได้เลยมันต้องเอ้ยอย่างนี้ไม่ได้นะครับผมโอเคปึ๊บ
โอ้ นี่ถ้าเราจะเข้าห้องน้ำ ไปดูห้องน้ำดิ
ห้องน้ำก็มา โอเคได้ ในห้องน้ำ
ตก
อันนี้คือห้องน้ำของเรานะครับร้อยเลย เวลาเปิดนะครับ ยังไงวะอ๋อหมุนบิดตามเข็มนาฬิกา เปิดออกมากลิ่นก็ใช้ได้ <laughs> นี่
อาบน้ำได้ไหม
อาบไม่น่าได้นะครับผม ฉี่ได้อย่างเดียวครับห้ามขี้
เอ๊ะ
มีแค่นี้แหละครับผม โอ้แค่ได้กลิ่นก็อยากอ้วกแล้ว ต้องมีนี่วะ